เดี๋ยวฟังเพลงกับแอ๊กไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้ จงใครครวญหัวใจใครเล่าใคร ไหนกันแสนรักมัน ห่วงใยเธอมากกว่าฉัน มัวปิดบัง ฉันใหญ่มีเรื่องใด พูดกันบอกกับฉัน อย่าทำเป็นเหินห่างไป สายตาเธอบ่งบอกเห็นใจกัน อย่าหลอกจะรักใคร ไม่ต้องห่วงอย่าลวงฉันเลย ถึงต้องช้ำใจกายฉันก็พร้อมยอมตายเพราะเป็นเธอ อย่างไรทนได้เสมอ รอ อย่าร้องไห้เสียน้ำตาหากจะรักเขา ก็จงลืมฉัน จะต้องหักใจ ปวดร้าวทำไม ตัดใครสักคน มันไม่รักเดียว สายตาเธอ บ่งบอกเห็นใจกันอย่าหลอกจะรักใคร ไม่ต้องห่วงอย่าลวงฉันเลย ถึงต้องช้ำใจกายฉันก็พร้อมยอมตายเพราะเป็นเธอ อย่างไรทนได้เสมอ รอ อย่าร้องไห้เสียน้ำตา หากจะรักเขา ก็จงลืมฉัน จะต้องหักใจ ปวดร้าวทำไม ตัดใครสักคน มันในรักเดียว
นะฮะกับบทเพลงแสนรักนะครับซึ่งบทเพลงนี้นะฮะก็น้อยครั้งมากเลยนะฮะที่แอ๊กจะได้มีโอกาสนำไปขับร้องนะครับวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะฮะที่ได้นำมาขับร้องให้ทุกท่านได้ฟังในวันนี้นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วลิขสิทธิ์แพงมากนะฮะ <laughs> จากน้องเหรอฮะ ขออนุญาตปรึกษานักดนตรีอยู่ใช่ไหมฮะ
จ๋า เพลงอะไรนะคะ จากน้อง ได้ไหมคะ
เราเนี่ย
เราได้ไหมคะ
เดี๋ยวจัดเพลงอื่นให้แทนก่อนแล้วกัน
จากน้องก็ได้เอาจากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสอง ไม่ห้ามพี่ซะหน่อย
จริงๆเพลงนี้ก็ไม่ห้ามแล้วชอบเลยครับผม ดีเลยครับมีคนร้องแทนนะฮะชอบเลย
ขออนุญาตเอาเป็นเพลงอื่นได้ไหมคะ
เดี๋ยวจัดเพลงนี้ให้แทนแล้วกันนะฮะก่อนที่เราจะไปพบกับแขกรับเชิญของเรานะฮะ แล้วก็วันนี้นะฮะเราได้สนุกกันแน่นอนนะครับเพราะว่าวันนี้วงนี้นะครับเขาจัดเต็มเรื่องความมันนะฮะ
ถูกต้องค่ะ อึดอัดมากมายืนร้องสวยๆ
<laughs>